สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าละพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาแกงหน่อไม้ ยานางกลับไปหามาแล้วย่องแล้วเรียบร้อย หน่อไม้ก็ต้มแล้วพี่น้อง ฝนตกดิน มาเอามาแกงน้ำกันนะ แกงแซ่บๆนะจ๊ะ แนวกองยานางไหม เอา มันเอาออไปแล้วเนาะ มันไม่มีหรอก มันเอาออไปแล้ว ไม่ต้องเสิร์ฟน้ำหลายเนาะจ้ะ ต้องใส่น้ำเยอะ แกงคุ้นๆ แล้วก็เสิร์ฟข้าวเบื่อเนาะจ้ะ ข้าวเบื่อก็คือข้าว ข้าวมานั่นแหละ ที่เฮามา เนี่ย มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง เนี่ย ใส่เห็ดเข็มทองเลย ใส่เห็ดเข็มทอง ว่าสิเอามาอันนั้น เอามาหมก ตอนแรกว่าสิหมกนั่นแหละ แล้วนี่ฝนตกลิ้นขี้ค้านหาใบตอง นี่สิเอา นี่สิเอาแกงมันได้สิเป็นแกงมันจากหมกเป็นแกงเล่น เห็ดเข็มทอง กินดีมีประโยชน์เด้พี่น้อง เห็ดเข็มทองกินดีมีประโยชน์ แกงที่เก่า ครัวก็ครัวเก่า หม้อก็ใบเก่า เพิ่นว่าเนาะ อ้าว ติ่งไม่ได้จักที่เลยพี่น้อง ขยับ ขยับหาหม้อ ขยับไปขยับมาอยู่ ขยับไปขยับมาจนได้ที่เพิ่นว่าเนาะ ขยับไปขยับมาผันหม้อคว่ำสั่นละเนาะ ไม่ได้กินเด้ แกงแกงเอาคือเสียงฟ้าได้บัด นั้นเสียงฟ้าคำรามแท้ เนี่ยซื้อพริก ซื้อพริกนับเท่าอายุเลย อันนี้ก็คือข้าวเบื่อข้าวเบื่อที่เรา แช่ข้าวเหนียวนั่นแหละพี่น้อง ตำใส่กันกับพริก ธรรมดาที่ตำใส่กันกับใบยานางเนาะ มีต้องย่องตำ ตำใส่ข้าวเบื่อเลย เสียงหม้อดังแน่ แคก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  เสียงหม้อดังแคก ตำข้าวเบื่อได้พี่น้อง อันนี้ก็สิขยับขากล้องได้แบบนี้ ขยับหา ขากล้อง ขยับหาหม้อแกง นี่ก็จะล้างโคกใสได้พี่น้อง ล้างน้ำโคกใส นี่ เสน่ห์มองมันแสบอยู่มองนี่ละเสน่ห์ไปจวักนี่ ตำพริกแล้วก็เอาน้ำในหม้อนั่นแหละมาล้างโคกเลย แม่เพิ่นพาเว้าเนาะ น้ำล้างโคกเพิ่นว่า จะรอให้หม้อเดือดได้ไหม ใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองนะมกกะแซ่บนะพี่น้องมกใส่ไข่ กะแซ่บ แกงใส่หน่อไม้ แซ่บกว่าซุอย่าง ว่าแต่คนกินแซ่บเนาะ ฟดแล้วฟดบอกๆแล้วนี่ แกงหน่อไม้ใส่ยะนางเพิ่นว่าแกงหน่อไม้นี่หน่อไม้เนี่ยมันมันเป็นมีกรดยูริกเนาะเพิ่นว่าเนาะ คนที่ว่าเป็นโรคเกาต์โรคอันนี้นะเพิ่นสิกินแล้วเพิ่นสิปวดเนาะแต่ว่าไอ้ไอ้วิธีแก้คือว่าน้ำยานางนี่แหละพี่น้อง คันเราแกงใส่ยานางนี่ กินก็มีมีปวดพี่น้องแก้กันเนาะ ยานางก็เป็นอันคลอโรฟิลที่ ที่ดีแบบ คลอโรฟิลแบบไอ้เพิ่นพากันเฮ็ดกินนะนะแบบบ้านๆนี่แหม อันนี้น้ำปลาเด้อนี่พี่น้อง คลอโรฟิลล์บ้านๆนี่นะ ล้างสารพิษล้าง ตั้งกล้องก็มีได้ที่จักมองยายละออก็ได้เอาเอาหมุน บัดนี้ยังมีเห็นทอดหม้อแกงบัดนี้เอาเอา โอ้ยเนาะเอา ดีแต่ว่าได้ขากล้องดีพี่น้องเอ้ยขยับอยู่หั่น มีสั่นวะ แต่เก่านี่สั่นเอาเอา นั่น นี่แหละคันนิ่งนะคันถ่ายดีงามนะมีแม่นยายละออเนาะ คันคลิปยายละออนะต้องเป็นแบบนี้ มีนิ่ง อันนี้ก็ซิมได้ไหมเนี่ย ซิมเบิ่งดูแซ่บบ่ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ถ้ามีแซ่บล่ะเฮ้อไปหาหมอเพิ่นว่าเนาะ กินมีแซ่บเฮ้อไปหาหมอเพิ่นว่า เกลือได้นี่พี่น้องมีแม่นผงโนเด้ มีแม่นผงชูรสเด้เกลือ เอาเอ็ดกับข้าวก็สิ เผื่ออันนี้เนี่ยเผื่อเกลือไว้เนี่ยเนาะ เอาก็สิเสิร์ฟน้ำปลาก็มีต้องเสิร์ฟหลายปลาร้าก็เผื่อ ผ่อนผ่อนไว้ก่อนเผื่อเกลือด้วยเพราะว่าเกลือก็มีประโยชน์ อันนี้มันมีแซ่บมีแซ่บนี่เอาเกลือเสิร์ฟไปเนี่ยมันแซ่บมาเลยพี่น้องอันนี้คือใบผักอีตู่ได้เนี่ยใบแมงลักนั่นแหละเนาะ ผักอีตู่นี่ในสวนนี่หลายงามเสิร์ฟเป็นกำ มันแซ่บอยู่น้ำผักอีตู่พร้อมเนี่ยหอมหินหิน เสร็จแล้วนี่ อันนี้เสือพักแล้วนะคือเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นี่กระตัก เสือจาน เสือเสือซามนะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อจ้ากินฮ้อนๆสดฮ้อนๆมันจังแซ่บ กินพรมฮ้อนฟ้อนพรมเมาเพิ่นว่าเนาะ ผู้เฒ่าเนาะคำโบราณนะก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีค่ะ